ผมก็จะมารีวิวที่ไปเที่ยวลาวมารอบนี้นะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมจะไม่พูดถึงค่าใช้จ่ายในไทยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็เดินทางไกลใกล้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เริ่มแรกเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มที่ค่าฝากรถนะครับสามร้อยบาทนะครับสามวันนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมีพาสปอร์ตนะครับใครไม่มีก็ทำที่หนองคายได้นะครับ เป็นใบผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องมีหนึ่งพาสปอร์ตนะครับ มันจะมี ห้า ปีแล้วก็ สิบ ปีนะครับ ห้า ปีเนี่ยมันอยู่ที่พันหนึ่งนะครับ แล้วก็ สิบ ปีมันอยู่ที่พันห้านะครับผมก่อนอื่นเลยถ้าถ้าเราข้ามไปนะครับปุ๊บสแตมป์เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้อตั๋วรถบัสนะครับที่จะข้ามสะพานไปนะครับ ราคาประมาณ สามสิบห้า บาทต่อคนนะครับ สองคนผมก็จ่ายไป เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็พอถึงพอถึงด่านนะครับ เราก็ไปเขียนนะครับให้เจ้าหน้าที่ของพอถึงด่านนะครับ เราก็ไปเขียนนะครับให้เจ้าหน้าที่ของลาวเขียนให้นะครับเขียนใบเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นกฎใหม่ ซึ่งเริ่มวันที่หนึ่งเดือนนี้นะครับครับคนละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็จะได้ใบมาแล้วก็ไปสแตมป์นะครับ ตอนที่สแตมป์ก็จะเสียอีกคนละสี่สิบบาทนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันลงออนไลน์ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีลิงก์ให้ลงแต่ผมไม่ได้ลงนะครับ ก็ต้องไปเขียนหน้าด่านนะครับ พอสแตมป์เสร็จแล้วก็ไปขึ้นรถเพื่อไปตลาดเช้านะครับ มันก็ตกคนละ สิบแปดพัน หรือประมาณ สามสิบ บาทนะครับ ก็จ่ายไปคนละสามสิบคนละ สิบแปดพัน ก็คนละ สามสิบ บาท เป็น หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปถึงตลาดเช้านะครับ ซึ่งถึงตลาดเช้าแล้วก่อนอื่นเลย ถ้าเราไม่ซื้อซิมที่ที่หน้าด่านนะครับ เราก็ไปซื้อที่ตลาดเช้าได้นะครับ ซึ่งซิมตอนแรกนะครับ เขาเสนอให้ผมแสนแสนห้านะครับ หรือประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมไปดูร้านอื่น แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกลดให้เหลืออยู่แสนหนึ่งก็ประมาณร้อย ร้อยหกสิบบาทนะครับ ผมก็ตกลงอ่ะขี้เกียจไปหานะครับ ก็ได้ซิมมาก็เดินไปโรงแรมนะครับ เพราะว่าโรงแรมผมมันห่าง มันห่างไม่ไม่ห่างจากตลาดเช้ามากครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เมตร ผมก็เดินไปครับ เดินไปก็ไม่ได้เสียค่ารถนะครับ ก็เดินไปเช็คอินจริงๆโรงแรมมันเช็คอินได้บ่ายสองนะ แต่ว่าผมเข้าได้ก่อนนะครับ เข้าไปประมาณน่าจะเกือบเที่ยงนะครับ เข้าไปแล้วก็